สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สาม นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ บทที่สามเรื่องของเวลานะครับ วันนี้ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบสอง นะครับ วันนี้จะเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลานะครับ การเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยครับ หน้าแรกนะครับ หน้าแรกให้นักเรียนเปิดหน้า แปดสิบเอ็ด ก่อนนะครับ หน้า แปดสิบเอ็ด มีจะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู สี่ ข้อนะครับ ส่วนที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูข้อที่ครูจะยกตัวอย่างก่อนนะครับ ครูจะยกตัวอย่างข้อที่ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่ สอง เอาท้ายๆบ้างนะครับ ข้อที่ แปด นะครับ แล้วก็ข้อที่ โอเค สี่ ข้อนะครับ ในส่วนที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ เรามาดูข้อที่หนึ่งเลยนะครับ อันนี้ให้เราเติมมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ให้เราเติมสามอย่างด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง เราจะเติมมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะครับ ให้เราสังเกตที่หน่วยนะครับ หน่วย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา หน่วยยังไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเปลี่ยนหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนนะครับ เช่นฝั่งนี้ เก้าสิบ นาทีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ขวามือของเราคือ เก้าสิบ นาที อ่ะ ซ้ายมือของเรานะครับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที อ่ะ เราต้องเปลี่ยนให้เป็น นาทีก่อนจะได้เปรียบเทียบกันง่ายนะครับ อ่ะ เราให้ดูดูข้างบนตรงนี้ครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ อ่ะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที แสดงว่าฝั่งนี้ หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาที ใช่ไหมครับ แต่มีอีก สามสิบ นาที เราต้องบวกอีกเท่าไหร่ครับ บวกอีก สามสิบ แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หกสิบ บวก สามสิบ เป็น เก้าสิบ นาที อ่า แสดงว่าฝั่งซ้ายมือของเราคือ เก้าสิบ นาที ฝั่งนี้ก็ เก้าสิบ นาที แสดงว่าเราต้องเติมอะไรครับ มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับครับ อ่า ข้อแรกเติมคำว่าเท่ากับครับ อ่ะข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ร้อยนาทีมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งชั่วโมงอ่ะ อันดับแรกเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ครับเราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเหมือนกันนะครับ สังเกตข้อนี้เราเปลี่ยนฝั่งไหนง่ายกว่าครับ ร้อยนาทีอันนี้เป็นนาทีอยู่แล้วฝั่งนี้ครับ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ อ่ะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีอ่ะฝั่งนี้หนึ่งร้อยนาทีครับ ฝั่งนี้หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที อ่ะแสดงว่าฝั่งนี้หกสิบนาที ร้อยนาทีกับหกสิบนาที ต้องเติมว่าอะไรครับร้อยนาทีมากกว่าครับ เราต้องเติมคำว่ามากกว่าครับ โอเค เรียบร้อย สองข้อนะครับ ต่อไป ตัวอย่างข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดสายมือของเราคืออะไรครับ สายมือของเราคือแปดชั่วโมง ใช่ไหมครับ ขวามือของเราคืออะไรครับห้าร้อยนาทีครับ เราต้องเปลี่ยนให้หน่วยเหมือนกันนะครับเราจะเปลี่ยนฝั่งนี้ให้เป็นนาทีก็ได้หรือให้เป็นฝั่งนี้เป็นชั่วโมงก็ได้ครับแต่ข้อนี้เปลี่ยนฝั่งนี้ง่ายกว่าครับแปดชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบ ถ้าแปดชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ เราต้องเอาอะไรครับแปด คูณกับ หกสิบ อ่าแปดคูณกับหกสิบนะครับหรือว่าหกสิบคูณแปดนั่นเอง อ่า แปดคูณศูนย์ได้อะไรครับได้ศูนย์ต่อไปแปด หก สี่สิบแปดครับ อ่าแสดงว่า ฝั่งนี้เท่ากับกี่นาทีครับ สี่ร้อยแปดสิบนาที อ่าแสดงว่าตรงนี้เราต้องเติมว่าอะไรครับมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับครับ เราต้องตอบว่า น้อยกว่าก็คือสี่ร้อยแปดสิบนาทีน้อยกว่าห้าร้อยนาทีนะครับ ถ้าตามข้อก็คือแปดชั่วโมงน้อยกว่า ห้าร้อยนาทีนั่นเองครับ อ่าเอาคำตอบตอบได้เลยครับ น้อยกว่านะครับ ต่อไป อีกข้อนึงครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้าอีกหนึ่งข้อนะครับ สามชั่วโมง สามสิบนาที อ่า ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที อ่ะ ครูเขียนข้างล่างแล้วกันนะครับ อ่ะ ดูอันแรกก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยน สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีให้เป็นนาทีก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเป็นชั่วโมงนาทีก็ได้ครับ แต่แนะนำเปลี่ยนอันนี้ง่ายกว่าครับ อ่ะ สาม ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ ถ้า สอง ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้า สาม ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า แสดงว่าตรงนี้คือ สาม ชั่วโมงตรงนี้คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า บวกกับอีก สามสิบ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ครับ กี่นาทีครับ ศูนย์ สิบเอ็ด ลบหนึ่งก็ได้ สองร้อยสิบ นาทีนะครับ แสดงว่า สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที เปลี่ยนเป็นนาทีจะได้ สองร้อยสิบ นาที แสดงว่าข้อนี้ สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีครับ อ่ะ นักเรียนก็ตอบได้เลยครับ มากกว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับหน้านี้นะครับ เราจะไปดูหน้าต่อไปนะครับ หน้า แปดสิบสอง นะครับ อ่า หน้า แปดสิบสอง เหมือนกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง มันจะมี สิบ ข้อนะครับ ยกตัวอย่าง อ่า สาม ข้อแล้วกันนะครับ สาม ข้อ อ่า ข้อที่ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หก แล้วก็ข้อที่สิบครับ ยกตัวอย่าง สาม ข้อ ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับ เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นกิจกรรมของต้นกล้านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นระยะเวลาที่ทำกิจกรรมนะครับ สังเกตว่าระยะเวลาการทำกิจกรรมหน่วยของเราไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เล่นฟุตบอลจะเป็น หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้เป็น แปดสิบห้า นาที ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาที ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ หน้านี้ครูแนะนำให้นักเรียนเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเหมือนกันครับ จะได้ง่ายครับ เปลี่ยนให้เป็นนาทีให้หมดเลยครับ ดูข้อที่หนึ่งก่อนครับ ดูกิจกรรมที่หนึ่งก่อนเล่นฟุตบอลนะครับ เล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที ถ้าเปลี่ยนเป็นนาทีได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ หกสิบ บวก ยี่สิบห้า ครับ หกสิบ บวก ยี่สิบห้า จะเท่ากับกี่นาทีครับ แปดสิบห้า นาทีครับ อันนี้เขียนไปเลยครับ แปดสิบห้า นาที อ่า ต่อไป รดน้ำต้นไม้ก็ แปดสิบห้า นาที เป็นนาทีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ ต่อไปช่วยพ่อให้อาหารไก่ครับ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที หนึ่งชั่วโมงกี่นาทีครับ หนึ่งชั่วโมง หกสิบ หกสิบ บวกกับอีก สามสิบเจ็ด ครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ เจ็ด เก้า แสดงว่าตรงนี้ได้ เก้าสิบเจ็ด นาทีครับ เรียบร้อย ต่อไป ช่วยแม่ถูบ้านนะครับ เป็นนาทีอยู่แล้วก็นักเรียนก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ต่อไปทำการบ้านครับ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีครับ เปลี่ยนให้เป็นนาที สองชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีครับ หนึ่งชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาทีใช่ไหมครับ ถ้า สองชั่วโมงเท่าไหร่ครับ หกสิบ บวก หกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แสดงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกกับอีก สิบห้า ครับ เท่ากับกี่นาทีครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีครับ อ่ะ แสดงว่าทำการบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาทีครับ ทีนี้เราก็เปรียบเทียบได้เลยครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งจะเป็นเวลาที่ใช้ทำการบ้านนะครับ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเวลาที่ใช้รดไม้ต้นไม้ครับ รดน้ำต้นไม้ครับ อันนี้เติมว่าอะไรครับ ทำการบ้านอ่ะดูตรงนี้ครับ ทำการบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้เท่าไหร่ครับ แปดสิบห้า นาที แสดงว่าทำการบ้านมากกว่า นักเรียนก็ต้องเติมว่ามากกว่าครับ หน้านี้เติมเป็นเครื่องหมายก็ได้ครับ มากกว่าครับ ต่อไปข้อที่หกครับ เวลาที่ใช้ทำการบ้านนะครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที กับเวลาที่ที่ช่วยแม่ถูบ้านนะครับ เท่าไหร่ครับ เก้าสิบเจ็ด นาที แสดงว่าทำการบ้านมากกว่าครับ ฝั่งนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฝั่งนี้ เก้าสิบเจ็ด ต้องเติมคำว่ามากกว่านะครับ ต่อไป ข้อที่สิบนะครับ เวลาที่ทำการบ้านนะครับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าใช่ไหมครับเล่นฟุตบอลเท่าไหร่ครับ แปดสิบห้าแสดงว่าทำการบ้าน มากกว่านะครับ อย่างเช่นทำการบ้านมากกว่าก็ต้องกินไปฝั่งนู้นนะครับอันนี้เปรียบเสมือนปากครับ อ่ากินตัวมากครับ เสมอถ้ามากอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ต้องหันไปฝั่งนู้นอ่าก็คือกินไปฝั่งนี้นั่นเองนะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างเช่นข้อสาม อ่าให้อาหารไก่เท่าไหร่ครับกี่นาทีครับ เก้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ต่อไปรดน้ำต้นไม้เท่าไหร่ครับ แปดสิบห้านาทีแสดงว่าให้อาหารไก่มากกว่าครับ ก็มากกว่า แค่นี้เองนะครับในส่วนข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ